เมื่อเป้ยบอกให้น้องปาลินใส่แมสเวลาไปข้างนอก แบบนี้หนูผิดตรงไหน เป็นขวัญใจของแฟนๆหลายคนสำหรับครอบครัวตัวปอ ของเป้ยปานวาดและสามีอย่างป๊อปนิธิที่ตอนนี้มีลูกๆอย่างพี่โปรดและน้องปาลิน มาสร้างความสดใส เติมสีสันชีวิตให้กับทุกคนในบ้าน และด้วยความน่าเอ็นดูของน้องโปรดและน้องปาลิน ทำให้ครอบครัวนี้มีแฟนๆหลงรักและติดตามจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักๆมาเรียกรอยยิ้มให้แฟนๆอีกครั้ง เมื่อแม่เป้ยเผยคลิปลูกสาวไปปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้าน พร้อมมีการระบุข้อความเอาไว้ เมื่อแม่บอกว่าออกไปข้างนอกต้องใส่แมสด้วย ซึ่งภาพที่เห็นนั้นทำเอาแฟนๆขำลั่น เพราะปาลินใส่แมสตามที่แม่เป้ยบอก แต่ใส่ไว้ที่หน้าผากซะงั้น ครั้งนี้แม่เป้ยเห็นแล้วยังอดขำไม่ได้เลยทีเดียว นั่นเองล่ะค่ะ